ครับมื้อนี้มาหาไข่มดแดงครับหลายๆเติบครับ ดีว่าพอสมุนไพรครับ เนี่ย ต้นซางนาวครับกำลังช่างสารครับกำลังเป็นดอกครับ วันที่1มีนาครับออกดอก หลายมือแล้วผมก็มาเห็นครับนี่ดอก งามครับ ครับนะยาบำรุงกำลังครับ กำลังสุดยอดครับ ซางนาว ที่กำลังสร้างสารครับ เปียกต้นนี้เปียกที่เป็นออกเหลืองๆครับ ดอกพอดีไทยเบิ้งครับ ดอกงามเลยครับเหลืองเต็มต้นเลย เหลืองเต็มต้นเลยครับต้นสางนาว ยาบำรุงกำลัง ยาบำรุงเลือดครับ สางนาวครับมี2-3ต้นครับต้นหนึ่งต้นน้อยๆก็งามครับไทยเบิ้งครับ ออกดอก ต้นน้อยๆออกดอกงามครับ ต้นหนึ่งครับ ออกดอกครับ ดอก เหลืองครับ ดอกสีเหลืองครับต้นซางนาว มี2-3ต้นครับอยู่นะ กำลังออกดอกเลยครับ ต้นนี้ก็ออกดอกเหลืองงามครับ โอ้อยู่สูงบนบ่เห็นดอก ออกยางงามเลยครับ ช้างนาว กำลังช้างสารครับ ต้นเก่าก็ได้ครับ ดอกงาม สรรพคุณดีครับ ยาดีครับนี่ละยาดี ต้นซางนาวครับบำรุงกำลังสุดยอดครับ ปวดเส้นปวดเอ็นปวดโตต้นปวดโตครับ ซางนาว ดอกงามครับ ปลูกไม้ประดับงามครับ ไทยเบิ้งครับ ออกดอกงามครับ ซางนาวครับ ซางนาว